สวัสดีครับ สวัสดีชาวสมาชิกครอบครัว 45 นะ ก็วันนี้ฟุตบอลมันน้อยนะ ผมเองก็อยากจะไปไอร์แลนด์นะ แต่ว่าพอดีมันตรงกับ VVIP ด้วยแหละ ผมว่ามีคนไปแล้วผมหาตัวอื่นให้สมาชิกได้คอยดูดีกว่า ก็ผมเลือกตัดสินใจฟุตบอลสวีเดนดิวิชั่น 3 นะ ชื่อเจ้าบ้านอ่านยากซะด้วย เจ้าบ้านเนี่ย IFK เนี่ย ฮาวเซนไฮนี่แหละ เปิดบ้านรับการมาเยือนของโนซาบี้ IF ก็วันนี้เรามาดูราคาผมดูราคาตัวนี้มาหลายชั่วโมงเลยนะ ส่วนอีกตัวหนึ่งอะที่ผมดูอะไอลินโคปิ้งอะผมก็ดูนะสองตัวเนี้ยผมช่างลังเลใจอยู่แต่ว่า ลินโคปิ้งเนี่ย มันมีราคาที่ผิดปกติอยู่ทิกเดียวจริงๆเลยจุดเดียวเลยจริงๆเลยแต่ผมเลยตัดสินใจออกมาจับตัวนี้แหละมาจับโนซาบี้นี่แหละ ก็วันนี้เนี่ยเป็น โนซาบี้นะเป็นฝ่ายไปเยือนนะเป็นฝ่ายต่อปปนะจ่าย 0.91 ให้รอง 0.79 และราคาสูงต่ำเปิดมา 3 ลูกยืนพื้นเลยนะผมยังไม่เห็น 2.5 ทียืนพื้นอยู่ที่ 3 ลูก จ่ายสูง 0.86 จ่ายต่ำ 0.84 และราคาปัจจุบันก็ยังให้โนซาบี้นี่แหละเป็นฝ่ายต่อปปเหมือนเดิม เหลือ 0.81 และให้รอง 0.89 และสูงต่ำเนี่ย <coughs> ยังนิ่งที่ 3 ลูกตอนนี้ในหน้าของไทยสกอร์หน้าหลักนะเหลือสูง 3 ลูกจ่ายสูง 0.83 จ่ายต่ำ 0.87 <coughs> โอ้ยอัดเชย คู่นี้เนี่ยก็มาดูสถิตินะก็เจ้าบ้านเตะไปทั้งหมด2นัดนะครับชนะ2เลยยิง4ได้1ยิง4เสีย1เก็บ6แต้มรั้งอันดับ3นะถือว่าการชนะ 2% เนี่ยก็ 100% เลยส่วนโนซาบี้เนี่ย2นัดล่าสุดเนี่ย ชนะ1เสมอ1ได้4เสีย1ก็เท่ากับเจ้าบ้านเหมือนกันเก็บได้4แต้มรั้งอันดับ6อัตราการชนะก็ 50% นะฟุตบอลสวีเดนดิวิชั่น3เนี่ยเพิ่งเปิดฤดูกาลได้นัด2นัดนะ 2-3 นัด2นัดนี่แหละที่ผมดูตารางมา ก็ ส่วนเจ้าบ้านเนี่ยเล่นในรังเหย้าไป1นัดนะชนะ1นะ ยิงได้2ประตูไม่เสียประตูเลยนะครับเก็บ3แต้มส่วนโนซาบี้เนี่ย ยังไม่ออกไปเยือนเลยเปิดฤดูกาลเนี่ยเล่นในบ้าน2นัดเสมอ1ชนะ1ยิงได้4เสีย1สถิติของบอลคู่นี้เนี่ยเวลาเจอกันนะที่ผมนั่งไล่ดูนะ8นัดหลังสุดตั้งแต่ปี 2015 ถึงปี 2020 เนี่ย ไม่ว่า IFK จะเล่นในบ้านหรือออกไปเยือนไม่ว่าโนซาบี้จะเล่นในบ้านหรือออกไปเยือน ซึ่งสถิติเวลาเจอกัน8นัดล่าสุดเนี่ยที่มันเจอกันเนี่ย มีประตูครึ่งแรก6นัดเลยนะไม่มีประตูครึ่งแรกอยู่ที่2นัด แต่ว่าสกอร์รวมเวลาเจอกันเนี่ยบันเทิงนะคู่นี้จบด้วย2ประตูเป็นขั้นต่ำนะด้วยสถิติที่เจอกันนะแต่ถ้าเรามาดูเวลา IFK เล่นในบ้าน3นัดล่าสุดที่เล่นในบ้านเจอโนซาบี้เนี่ย ด้วยเรทราคาปอปอเนี่ยมันชนะ 3-1 แล้วก็เจอเรทราคาครึ่งลูกก็แพ้ 0-5 และเมื่อปี เป็นเจ้าบ้านนี่แหละต่อครึ่งลูกแบกราคาครึ่งลูกชนะ 3-3-0 ทุกครั้งที่ IFK เล่นในบ้านเนี่ย มีประตูครึ่งแรกให้เราเห็นอย่างน้อย1เม็ดนะครับเวลาเจอโนซาบี้เนี่ยแต่วันนี้เนี่ยมันผิดปกติตรงที่ว่าโนซาบี้ IF เนี่ย ด้วยภาษีของทีมด้วยระบบของทีมเนี่ย น่าจะดีกว่าไปแบกราคาต่อ IFK เนี่ย ซึ่งผมมองว่าการที่โนซาบี้เนี่ย ไปแบกราคาต่อกับทีมเจ้าบ้านที่ฟอร์มถือว่าก็ดีนะ2นัดเนี่ย ถือว่าดีแต่ว่า บอลมันเพิ่งเปิดฤดูกาลอ่ะมันยังไม่สามารถเปรียบเทียบสถิติเปรียบเทียบสภาพแวดล้อมเปรียบเทียบสภาวะผู้เล่นตำแหน่งนู้นนี่นั่นอาจจะไม่ลงเข้าร่องเข้ารอยเท่าไหร่แต่วันนี้เนี่ย ด้วยโนซาบี้เป็นฝ่ายต่อปปเนี่ย ซึ่งอัตราการจ่ายน้ำเนี่ยซึ่งผมมองว่า เจ้าบ้าน 0.89 และให้หลังบ้านต่อ 0.81 ซึ่งผมมองว่าสูสีนะสำหรับคู่นี้ผมมองว่าสูสีไม่ใช่เรื่องง่ายของโนซาบี้เลยนะครับ ก็วันนี้เรามาดูราคาพูนะของแบต365นะ ราคาของพูแบต365เนี่ยให้เจ้าบ้านชนะ 3.20 ให้พูเสมอ 3.30 และให้พูหลังบ้านชนะ 2.2.00 และราคาสดปัจจุบันเนี่ย ขยับให้เจ้าบ้าน 3.25 แต่พูเสมอยัง 3.30 ยังนิ่งปกติมาหลายชั่วโมงและให้หลังบ้านชนะ 2.10 ขยับราคาขึ้นไปเมื่อเราเปรียบเทียบราคาพูแรกกับราคาเมื่อเราเปรียบเทียบกับราคาพูราคาเปิดเนี่ยกับราคาสดเนี่ย ถามว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือไหมไม่มีนะ เพราะว่ามันขยับไม่เกิน5ไม่เกิน10อ่ะมันขยับช็อตไม่เท่าไหร่อ่ะ แต่ราคาพูของบริษัทอื่นเนี่ยเรทตั้งต้นมี 3.6 นะยืนพื้น 3.6 นะแล้วก็ต่ำสุดเนี่ยเหลือ 3.20 พูเสมอเนี่ย แต่ที่ผมดูมานะค่าเฉลี่ยของพูเสมอนะมันอยู่ในระหว่างที่ 3.30 จนถึง 3.60 แต่ละบริษัทเนี่ยแต่ผมดูแบบ365เป็นหลัก ซึ่งผมมองว่าลักษณะการเปิดราคาพูแรกกับราคาพูปัจจุบันราคาสดเนี่ย ซึ่งมันไม่มีอะไรแตกต่างกันมากมายแต่ด้วย ภาษีของโนซาบี้ที่ออกไปเยือนเนี่ย เป็นฝ่ายต่อเนี่ย ซึ่งผมมองว่า เจ้าให้ความสำคัญกับหลังบ้านนะเมื่อแบกราคาปอปอเป็นฝ่ายต่อเนี่ยอาจจะเก็บ ไปเก็บ1คะแนนได้ก็ได้แต่ว่าผมมองถึงเรื่องสกอร์ถ้าเสมอต้องเสมอแบบมีสกอร์ แต่ผมมองว่าไม่ใช่งานง่ายสำหรับโนซาบี้ IF นะที่ออกไปเยือน IF เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ใช่งานง่ายเลยและทีนี้เรามาดูสูงต่ำนะสูงต่ำของแบต365เนี่ย ราคาหลักของไทยสกอร์เนี่ยมันจะไม่ตรงกับราคาแบบ365ตรงนี้นะ เปิดมา 0.93 ให้ลอง 0.88 และราคาปัจจุบันเนี่ย จ่ายไม่เต็มนะ สูง 3 ลูกก็ยังนิ่ง ๆ อยู่แต่จ่ายสูง 0.90 จ่ายต่ำ 0.90 และตอนนี้ของ bet 365 ซึ่งถ้าเรามองลักษณะการจ่ายค่าน้ำแบบนี้ ผมมองว่าบุกกันมันนะครับคู่นี้แลกกันมันนะสำหรับการจ่ายค่าน้ำไม่เต็มอย่างเงี้ยบุกกันมันแน่นอน ทีนี้ผมก็มานั่งไล่ดูนะ ราคานะ สูงต่ำเนี่ยตั้งแต่บ่ายโมงเนี่ย 0.86 จ่ายต่ำ 0.84 แต่ในเนี่ยแต่ในต่ำเวลาในไลฟ์เนี่ยตอนนี้เหลือ 0.83 ให้ลอง 0.87 แต่ในราคาสดหลักเนี่ยขยับมา 0.90 นะสูงให้ต่ำ 0.90 ซึ่งราคามันจะวิ่งอยู่ตลอดมันจะไม่เหมือนกันนะ แต่ละทิกของแต่ละบริษัทเนี่ยจะไม่เหมือนกันแต่ผมดูbet 365เป็นหลัก และราคาสูงแรกเนี่ยวันนี้เปิดมาเนี่ย ลูกควบลูกครึ่งยืนพื้นเลยจ่ายสูง 0.91 จ่ายต่ำ 0.79 และปัจจุบันเนี่ย <coughs> อยู่ที่ 0.88 ให้ลอง 0.84 ส่วนแฮนดิแคปครึ่งแรกเนี่ยจากหลังบ้านต่อเสมอจ่ายน้ำแห้ง 0.70 เนี่ย ตอนนี้ขยับไปต่อปปและ ขยับไปต่อปปและจ่ายน้ำลดและให้ลอง 0.63 ส่วนพูเสมอแรกที่ผมไปดูมาเนี่ยอยู่ที่ 2.26 ของบอลคู่นี้นะ พูเสมอครึ่งแรกอยู่ที่ 2.26 มันมาจาก 2.23 แล้วก็เมื่อ 2 ชั่วโมงก่อน 2.24 และล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2.26 ใช่คู่นี้แหละ ซึ่งผมมองว่าลักษณะคู่นี้ผมไม่ฟันธงว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะ แต่ผมมองว่า มีการทำประตูให้เราเห็นอย่างน้อย 2 ประตูนะ ซึ่งผมมองว่าลักษณะการจ่ายปอปอต่อไม่ขาด แต่อย่างว่าแหละบอลเพิ่งเปิดฤดูกาลได้ 2 นัด มันก็ต่อกันไม่ขาดอยู่แล้วแหละสำหรับสวีเดนเนี่ย ซึ่งผมมองว่าไม่ใช่งานง่ายสำหรับโนซาบีไอเอฟนะ ที่จะบุกไปคว่ำได้ ผมมองว่าเจ้าบ้านสู้นะครับ จะส่วนว่าจะสู้ได้หรือไม่ได้นี้ ผมก็ไม่ฟันธงว่าจะเก็บชัยชนะได้ 3 แต้มไหม แต่ผมมองถึงเรื่องการทำประตูเป็นหลัก ซึ่งผมมองว่าด้วยลักษณะการจ่ายค่าน้ำอย่างนี้ทั้งแฮนดิแคปทั้งราคาพูแบบนี้ ถ้าเสมอก็ต้องเสมอแบบมีสกอร์สำหรับคู่นี้ แล้วเจอกันด้วยสถิติต่างๆ นะ ใส่กันยับ ก็วันนี้นะครับ ไปสกอร์สูงแรกฟุตบอลสวีเดนดิวิชั่น 3 กดสูงแรกนะครับ IFK h o u s e n h i นะครับ เจอโนซาบิ IF ถ้าครึ่งแรกไม่มาตามคได้ครึ่งหลังทันทีนะครับ ส่วนใครสนใจเข้ากลุ่มก็ S45OVER ที่เดียวเท่านั้น S45OVER ที่เดียวเท่านั้นนะครับ รับรองกลุ่มนี้ไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนครับผม มีความรู้มีทักษะมีเทคนิคดีๆ สอนอีกมากมาย ก็สุดท้ายนี้ขอให้สมาชิกทุกท่าน โชคดีมีชัยครับ สวัสดีครับ